ทางด้านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะสั่งการให้มีการเฝ้าระวังเว็บไซต์ของทางราชการหลังจากที่เว็บข่าวของทางกรมประชาสัมพันธ์นั้นถูกแฮ็กไปนานกว่า 1 ชั่วโมง รวมไปถึงภาคประชาชนด้วยนะคะไม่ให้มีการเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนสร้างความแบ่งแยก ขณะที่เอกอัครราชทูตอินโดนีเซียค่ะก็เชื่อมั่นถึงความสามัคคีของคนไทย ที่จะนำพาให้ประเทศนั้นกลับคืนสู่ความสงบสุขได้ค่ะ โดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวภายหลังการให้การต้อนรับนายลุตฟีราอูฟค่ะเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทย ว่านายราอูฟนั้นนำหนังสือเชิญนายกรัฐมนตรีไปเยือนอินโดนีเซียในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะเพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเอเชียแอฟริกาในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ 60 ปี พร้อมกันนี้ค่ะนายราอูฟยังให้กำลังใจและแสดงความเชื่อมั่นว่าความสามัคคีของคนไทยนั้นจะช่วยแก้ไขปัญหาและนำพาประเทศชาติกลับคืนสู่ความสงบสุขได้ค่ะ นอกจากนี้หม่อมหลวงปนัดดายังกล่าวด้วยนะคะว่าได้รับทราบรายงานกรณีเว็บไซต์ของสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ถูกแฮ็กเป็นเวลานานกว่า 1 ชั่วโมง ขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง เบื้องต้นไม่มีข้อมูลสำคัญเสียหายนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นข้อมูลสำหรับการเผยแพร่ แต่ก็ได้กำชับให้ทุกภาคส่วนค่ะให้จัดผู้สังเกตการเฝ้าระวังข้อมูล พร้อมประสานกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ICT ให้เฝ้าระวังเว็บไซต์ของทางราชการและภาคประชาชน ไม่ให้มีการบิดเบือนข้อมูล แล้วก็สร้างความแบ่งแยกในประเทศค่ะ